รถไถมาทำอะไร ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ในคลิป YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นนะ วันนี้แม่ฟ้าเบาตูด อีกแล้ว กระเป๋าโล่งเลย เปลี่ยนยางใหม่ครับ อยู่ที่ ต้นการยาง ร้านนี้ทำถูกมากเลยนะ ลูกค้าเยอะครับ มาทำอะไร ดันดินอยู่ในทุ่งก็รั่ว โอ้
หรือเปล่า
โตโตโต
มันมันมันเป็นมันเท่ากับยางเก้าเหรอ
ก็ สั่งยางไว้ กว่ายางจะมานะครับใจแทบขาด ดูครับ ไม่ให้ใจแทบขาดได้ยังไงครับ <laughs> ยางเก่า โอ้ ไม่รู้จะรั่วจะแตกวันไหนอีก <coughs> ดู ช่วงที่วิ่งรอยางใหม่มาก็ ใจหายแวบอยู่นะ ดีครับที่มันเป็นงานทอยครับได้งานทอย ทอยในที่ร้อยเมตร ก็เลย ไม่มีปัญหาอะไร นี่ยางใหม่ แปดสองห้าขอบยี่สิบ ปีสองพันยี่สิบสอง สี่เส้นครับ เส้นนี้บวกค่าขนส่ง ตกไป ห้าพันสามเลยนะเส้นหนึ่ง เอาเรื่องครับแพงกว่ายางเก้าเลยซ้ำ เดี๋ยวหมดงวดนี้ผมจะใส่ยางเก้าครับ แต่เป็นกระทะหกน็อต คิดว่าไม่น่าจะเบียด ดูร่องครับ ร่องของยางก็ไม่น่าจะเบียดนะถ้าใส่เก้า
ตอนเก็บเงิน
เพราะว่าหน้ายางของหน้ายางตัวเนี้ยของยางเก้ากว้างกว่ากันสี่เซน
ไม่เคยเห็นยางแบบนี้เลย
แล้วก็สูงกว่ากันสี่เซน น่าจะได้ครับ
แต่มันก็เป็นยาง ยางเหมือนรถหลังไม่ใช่เหรองัดไม่มีคิ้วดิไอ้มีคิ้วมันมาจากไหนวะ
บายจ่าย
ไอ้ไอ้คูโบต้าตัวใหญ่รถ กำนันกำนันอะไรวะเกมอะกำนันอยู่ชลบุรีแกมาทำอยู่
ลูกค้าเยอะครับ
มันก็เป็นมันก็เป็น
ร้านต้น
เหมือนรถหลังเนี่ยงัดเหมือนกันเอ้าไอ้นี่มันมีคิ้วมาจากไหน
แปลก ยากตรงนี้
เลยตอนเช้ามา
ยางมันร้อนหรือเปล่าดันไม่ได้อยู่อ่ะ
กลับกลับบ้านเลยตอนเช้ามาเอา
ไม่
เนี่ยกลับ
ที่ว่าไง
กลับทางนั้นนู่นเลย ได้ หาจอบ
โยนจุ๊บมาให้หน่อย
จอบไม่อยู่
เออ มันมัน มันมีแต่ก้อนไง
ใช่
ทีนี้มันหมุนน่าจะโดน
โดนจุกเลยเหรอ
เออจุกขาด
ยับจะนับ
สองร้อยเที่ยวนะวันนี้ดัน
โทษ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  พูดเป็นตาออกรถไถเท่าไหร่
ห้องแอร์เว้ย
<laughs>
ของแอเวลา เวลาพังก็จะสอบสอบยากอีกแน่
เดี๋ยว พาไปดู ดุมครับ โครงการต่อไปที่ผม จะไม่ทำ ชุดเพลายางเก้าหรือว่าคานหน้ายางเก้า ผมต้องปรึกษาช่างมันครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ดุมครับ เปลี่ยนดุมแปดน็อตจะได้หรือเปล่า ต้องมาโมกันครับ
ลูกน้องแก
จะแพ้อะไรไหมจะแพ้ เฟืองท้ายเพลากลางหรือเปล่าหรือจะแพ้เกียร์ไหมแต่ส่วนใหญ่เกียร์ผมว่าไม่แพ้หรอก เพราะเราขับเองครับเราต้องรู้จังหวะ ผมจะเปลี่ยนเป็นดุม
ตานั้นได้ไปวิ่งด้วยไหม
แปดน็อตครับ
ตาโดนเยอะ
<coughs> ลุงเด่นลุงเด่น <coughs> โอ้ยขอไว้ครับ เปลี่ยนเป็นดุมแปดน็อตนะแล้วก็ใส่กระทะแปดน็อต แล้วก็ใส่ยางเก้า
หาที่ไหน
ยางจะได้หาง่ายๆครับ ส่วนปีนี้ก็ ใช้ยางนี้ไปก่อนครับ แปดสองห้าขอบยี่สิบไปก่อน เผลอๆข้างหน้านี้ผมจะใส่ยางเก้าไปเลยนะ ข้างหน้านี้ก็น่าจะได้อีกประมาณ เดือนสองเดือน สามเดือน ถึงหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ระยะทางวิ่งงานครับถ้าเป็นงานทอยก็ได้นาน วิ่งไม่ไกล ข้างหน้านี้เดี๋ยวใส่ยางเก้าไปเลย <laughs> เราต้องทำอะไรที่มันแหวกแปลกแนว ทุนน้อย <coughs> ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็วิ่งงานได้ สิบยี่สิบเที่ยวงานทอยนะก็เลย ไปเอายางมาครับยางส่งมาถึง อรัญญประเทศวันนี้ เปลี่ยนยางดีกว่าเพื่อความสบายใจเดี๋ยวรั่วอีก
โอ้เขาวิ่งกันก็มาเปลี่ยนยาง
โอ้มันไม่สบายใจเดี๋ยวมันจะรั่วจะเสียเวลาป่าอีกอะ
ได้ยางใหม่มานี่มันตื่นเต้นใช่ไหม
มันตื่นเต้นหน่อย
เต้นอะไรดอก
ห้าสอง
โอ้
รถไถนี่อย่าเพิ่งป่าได้เอาไว้พรุ่งนี้เช้า
ว้า เขาของอีกแล้วนะ
ให้เขาเทอัดกองวางสนุกไว้อย่างนั้นแหละ
หัวดอก
<laughs> ไม่โคอยู่ใกล้ใช่ไหม
ทำให้โคชั่วโมงหนึ่งเลยตัว
<laughs> ตัดออกให้กูสักแถวหน่อยเถอะ
ตัดตัดตัดสดเลยบอกกันเนี่ย
<laughs>
สดเลยบอกกันนี่ สดลงไปแน่น
เจ็ดสิบแรงครับ
โอ้
บอกโทรมาโทรมาไม่ต้องขี่มารถไถขี่ไปมันจะพังบอก
เอานี่นอกสถานที่เลยวะ
ก็ เอฟซี บางท่านที่ใช้
มันแพงมัน
ยางตัวนี้อยู่นะ
ลูกศิษย์ลุงหนุ่ย
แปดสองห้าขอบยี่สิบอยู่เนี่ย
ครับเลยมาตะกี้มา
แกโทรมาถามผมว่า
กี่ตัว
<laughs> เปลี่ยนยางหรือยัง
ได้เออนั่นแหละ
ผมจะขอซื้อต่อพี่ไป
เตรียมรอรับครับดีๆกันนะ
เอาเป็นยางเปอร์เซ็นต์ ผมว่าถ้าซื้อไปมันก็
แล้วลุงหนุ่ย
จะใช้ได้นานไหมครับ
ครับเลยแกมาเมื่อกี้
มันมันหมดสภาพหมดแล้วจริงๆนะ ดูวะ
ทางไหน
เนี่ย หินทิ่มหินตำหมดแล้วเนี่ย ถ้าเอาถ้าซื้อไปแล้ว มันจะใช้ได้นานบ่
ไม่ได้เนาะปิ้ง
ใช่ เก็บไว้เป็น <laughs> ยางอะไหล่เจ้าของ
ปวดขาเลยมัน
อะไรในใน ใน ฝั่งในน่ะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เออ หือฝั่งในนี่
เหลือ ใส่กระทะ เติมลม เนี่ย แล้วโครงการต่อไปเปลี่ยนดุม เปลี่ยนกระทะแปดน็อต
จองเด้อเผา
เอาไปทำอะไร
ถ้าพี่แตน
โถโถโถจะวิ่งอะไรวิ่งมันเจ้าของอีก หกล้อก็มี พี่แมว
พวกลอกเขมรไม่แบกไงดิ
<laughs> ทำไมไม่รอนอกสถานที่ขี่มาทำไม <laughs> เอฟ ซี โซน วัฒนาครับผมโซนอรัญก็ได้นี่นะ นอกสถานที่เหมือนกันครับถูกด้วย ไม่แพงครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะเนี่ย อู้นานเกินนะเนี่ย ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปานานพูด
ต้นการยางครับ มีซ่อม
เอาสติ๊กเกอร์มาติดให้รถไถได้นะ
ซ่อมเครื่อง เบรกคลัตช์ช่วงล่างอัดจระบีด้วยนะ
สติ๊กเกอร์
มีรุ่นใหม่มาเลย
เอามาติดรถไถนะ
เป็นไอหัวหัวอะไรวะหัวหมู
ตัวนี้ได้โทร
แล้วก็มาให้
โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ